สวัสดีครับผมบิวเต้บุรุษชาวนานะครับผม คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับผมมา ขุดเตานะครับผม เพื่อที่จะเอาถ่านข้างในเตาออกมาใช้นะครับผม ซึ่งเตาตัวนี้นะครับผมเผาไว้นานแล้วนะครับผมเผาไว้โดนแล้วนะครับ พอท่านได้ขุดขึ้นมาอยู่นะครับเดี๋ยวมื้อนี้จะมาขุดนะครับเพราะว่า ยานฝนตกใส่นะครับยานน้ำมันเข้าไปขังในเตาเลย อาจจะเฮ็ดให้ถ่านนะครับผมใส่บ่ได้นะครับผม เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งเตากันครับ มากับรถ คูโบต้านะครับผม L3608 นะครับ คันนี้ก็ออกมาประมาณ10 ปีแล้ว ราชาแท็กเตอร์อำนาจเจริญนะครับผมเนี่ย ติดตั้งนานแล้ว10 ปีแล้วเนี่ยยังไม่จางเลยสติกเกอร์ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือคู่กายนะครับเพื่อที่จะเจาะปากเตานะครับ เพื่อที่จะเข้าไปด้านในเตากันครับ เนี่ยทุกคนเห็นไหมเนี่ย อันนี้คือปากเตานะครับ เนี่ย เราจะเจาะเข้าไปตรงนี้แทง โอ้โหทะลุเลยครับ เห็นไหม โหแบบเต็มเลยครับผมถ่านเต็มเลย เราจะเอาดินออกมาด้านนอกโอ้ยังร้อนอยู่เลยครับทำไมมันร้อนจัง ทำไมมันร้อนอ่ะ ท่านผู้ชม เหมือนแบบ เหมือนไฟมันยังไม่ดับสนิทนะครับอู้นี่แบบเผาได้ 2-3 เดือนแล้วนะครับผมเนี่ย แต่แบบรู้สึกแบบร้อนเหมือนมีถ่านไฟด้านในอ่ะ มันที่ยังไม่ดับสนิทนะครับมันอาจจะไม่ดับสนิทสักเท่าไหร่นะครับ ดูดิ โอ้โหท่านผู้ชม ผมเชื่อแล้วมันยังไม่ดับนะครับเพราะว่าเราอัดเข้าไปนะครับเราปิดฝาไว้แล้วนะครับ แล้วมันยังมี รูอากาศบางรูนะครับที่ยังไม่ได้ปิดสนิทนะครับ มันก็เลยมีอากาศเข้าไปมันทำให้ไฟไม่ดับ แค่นั้นเอง นี่เนี่ย เห็นไหมยังร้อนอยู่เลยเนี่ยไม้เนี่ย เห็นไหมยังร้อนอยู่เลย อู้แต่ถ่านสวยมากเลยนะครับน่าจะได้สัก10 กว่าสอบนะครับ20เลยเนี่ย พอเราเปิดฝาตรงนี้เสร็จเราก็จะไปเปิดรูระบายอากาศอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะ เปิดรูตรงนี้อีกรูหนึ่งนะครับเป็นรูแบบที่เราใช้จุดไฟเผาถ่านนะครับ เห็นไหมนั้นขาวๆตรงนั้นไฟยังไม่ดับนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้มันพอเข้าไปได้นะครับ เอาให้กว้างๆเลยแหละพอดีปากมันเลยแหละ เพราะว่ามันจะได้ระบายอากาศได้ดีเวลาเราเข้าไปเราจะได้ไม่ขาดอากาศหายใจตายเดี๋ยวผมจะกระทืบมันลง โอ้ ข้อเสียคือดินมันเข้าไปด้านใน เดี๋ยวผมจะไต่แม่งออกมาเลย พอ อันนี้จะเป็นรูระบายอากาศ พอ มีใครอยู่ไหม <laughs> โอ้โห เดี๋ยวผมจะเอามืองัดดูนะ แล้วจะเอาออกยังไงวะเนี่ย ทำไมอัดไว้แน่นจังเลย แล้วตอนนี้นะครับผม ก็ได้ทำการเปิดฝาเตาเปิดอะไรทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะมาแต่งหน้ากัน ผมต้องปิดหน้าปิดตาก่อนนะครับ อันตรายนะครับ วันนี้ไม่ได้ขุดมันนะครับผม ตอนนี้แบบกำลังตัด ลำมันอยู่นะครับ อยู่ด้านบนนู่นแหละ วันนี้ผมได้มา ควัดฐานนะครับ ต้องอัดสัก2ชั้นนะครับ เพื่อแบบฝุ่นไม่ให้ฝุ่นมันเข้า ท่านผู้ชมแล้วตอนนี้แบบมันมีควันไฟด้วยอ่ะดูดิ กลัวว่ะ เราทำไม่ได้นะเนี่ย เราต้องใช้น้ำแบบสาดเข้าไปสัก ถังหนึ่ง เพื่อให้ไฟมันดับนะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ผมจะขาดอากาศหายใจตาย <laughs> ใช้น้ำสักถังหนึ่ง ไม่ไหวนะ มันยังมีควันไฟอยู่นะครับ เห็นไหม ตอนนี้ผมลองเข้ามาแล้ว ไม่ไหวท่านผู้ชมไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ไม่ได้ ถ้าผมเข้าไปตอนนี้ผมตายแน่ นี่ผมจะทำการแบบ ปิด เอาน้ำสาดเข้าไปให้มัน ดับก่อนไม่ไหวไม่ไหว ท่านผู้ชม ดูนั่นดิมันมีเปลวไฟขึ้นมาด้วย โอ้โหอันนี้ผมไว้ประมาณ3 เดือนแล้วนะครับผม แสดงว่าเตาอันนี้ยังอัดไม่สนิทนะครับผมไฟมันจึงไม่ดับนะครับ ผมคิดว่าถ่านในเตาผมเนี่ยน่าจะไม่เหลือสักท่อนนะครับ ผมคิดว่าน่าจะไหม้หมดนะครับ เผาแต่ก่อนเนี่ยจะเหลือนะครับผม แต่ตัวนี้น่าจะไม่เหลือ น่าจะไหม้หมดเป็นถ่านหมดเลยนะครับ เยี่ยม